อย่าตีกัน
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพ่อกลิ้งนะ
ะ
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านพ่อกลิ้งนะครับผมจะมาสอบถามแนวทางต่องวดของคุณพ่อแม่นอยู่นะพ่อ
แม่น
ถูกอยู่นะแต่ว่ามันมาไม่ถูกตำแหน่งนะพ่อเนาะ
มันแม่นมันมีมาถูกตามตำแหน่งมัน
อืมครับปกตินี่มันจะมาตรงตำแหน่งมันเป๊ะๆเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นมันหลงมันหลงเป๊ะเลยแหละ
มันไปออกสามตัวหนาเนาะ
อืม
โตสามตหนา
พอ
แปดหนึ่งเจ็ดมาอยู่ข้างหน้า
ครับ
เวนเวน
อืมแปดหนึ่งเจ็ดอยู่
อืมครับแต่ว่าคุณพ่อนี่มีหนึ่งสองในเลขห้าตัว
ในคาตัว
ครับเห็นคุณพ่อว่าแถวนี้นี่แถวนี้นี่ลูกหลานถูกกันเยอะใช่ไหมพ่อ
มันมันก็เข้าถูกกัน
โอ้ถูกเลขพ่อนี่ใช่ไหมครับ
แม่นแล้ว
อืม
ถูกหนึ่งสอง
ถูกหนึ่งสอง
นั่นเนี่ยสองหนึ่งนั่นแหละ
สองหนึ่งนะพ่อเนาะไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ในช่องเขาจับถูกหรือเปล่าก็คือว่าเราไม่ได้จับอันหนึ่งสองออกมาให้เนาะแต่ว่ามันมีในเลขห้าตัว
แม่นเนี่ย มันมันอยู่ได้หาตัวแต่ไม่ได้จับให้เขา
อืมครับ ครับก็คือว่า เอฟ ซี นี่เขาก็ยังศรัทธาคุณพ่ออยู่เพราะว่า เอฟ ซี โทรมาบอกว่าแอดมินตามพ่อกลิ้งให้หน่อยนะเพราะว่างวดก่อนนี่ผมไปซื้อแปดหนึ่งเจ็ดแต่เสียได้มันไปออกข้างหน้าเขาซื้อเยอะอยู่พ่อเพราะว่าเขาคิดว่าเนี่ยมองดูเขามองดูยังไงก็คิดว่ามันแม่นพ่อแอดมินก็มองว่ามันแม่นนะครับถึงว่าเลขในห้าตัวเนี้ยมีมาหมดทุกตัวเลย
อืม เออ เออ
มาหมดทุกตัวเลย
มาเมื่อทุกตัว
เออเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสองก็มาแล้วพ่อเนาะ
มา
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งพ่อนะพ่อเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับท่าน
เกือบเขารางวัล
แม่น
ผู้ชม
ที่หนึ่ง
เหลือ
เอออืมลองลองเปลี่ยนจากสี่เป็นสองเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเลยนะพ่อ
โอ้ ยแม่นเลยรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย
เออ รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะคุณพ่อให้มาเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่
สองสี่
เนาะ ครับ
มันถึงหนึ่งก็อยู่ด้านหนา
ครับครับพ่อ
มันไปอยู่ด้านหน้าเฉย
อยู่หนา
อืม ครับแต่ถ้าว่าเลขสองจะเปลี่ยนจากสี่เป็นเลขสองเนี่ยเรียบร้อย
แม่น
ครับแต่ว่าก็ถือว่าแม่นนะครับเพราะเพราะว่าเลขที่พ่อให้มาก็ไม่เยอะเนาะในเลขห้าตัว
หาตัว
นะครับผม
เลขห้าตัวนี้แม่นเนาะค่ะพ่อ
อืมครับแต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมนี่ได้โชคได้ลาภหรือเปล่างวดนี้เอาใหม่นะพ่อเนาะ
เอาใหม่
อืม
เอาใหม่เอาให้ที่ถูกแหละ
ค่ะ
ครับหลุดหลุดให้เจ็บใจเล่นนะพ่อเนาะ
แม่นเอง
อืม
ไม่หายนั้นก็เอาเอาเงินมาคืน
ครับ ครับงวดนี้แก้ตัวใหม่นะพ่อเนาะ
เกิดตัวใหม่
ไม่รู้ว่าไอ้เลขหนึ่งสองนี่มีท่านผู้ชมเข้าไปจับถูกหรือเปล่า
แม่นแล้ว
ไอ้เมนก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
แน่ใจ
นะครับเผื่อได้โชคได้ลาภกับคุณพ่ออยากจะช่วยคุณพ่อก็ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อทางเบอร์แอดมินเนาะนะครับก็คือว่ามี เอฟ ซี มันโทรมาบอกอยู่ว่าให้ตามคุณพ่อให้หน่อยนะครับผมก็เลยมาตามให้แล้วชุดต่องวดเนาะ
ใช่
ครับคุณพ่อคำนวณไว้หรือยังครับพ่อ
ยังยังไม่คำนวณเลย
อืมครับ
มันได้
เดี๋ยวให้คุณพ่อกดเครื่องคิดเลขสักครู่นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอัน เลขออกกันมาเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะถ้าเราให้ไปไม่ตรงจริงๆนะท่านผู้ชมอาจจะซื้อไม่ถูกเลย
แมน
นะครับบางทีเราบอกไปนะอย่างต้นยกตัวอย่างเนาะเจ็ดเก้าล่างมันออกเจ็ดเก้า เอฟ ซี บอกซื้อแต่บนไม่ได้ซื้อล่างอย่างนี้
<laughs>
นะครับแอดมินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะบางทีให้มาตรงๆก็ยังซื้อไม่ถูก หรือไม่ก็อาจจะซื้อถูกแล้วว่าบอกว่าไม่ถูกนะครับ
มันบอกเลขล่างออกหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดอีกเนาะ
หนึ่งเจ็ดแปดเอ้เจ็ดหนึ่งแปดครับ
เลขล่าง
เลข
สามตัวหน้าบ่ค่ะพ่อ
เลขสามตัวหน้าเจ็ดหนึ่งแปดครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งแปดนี่
ครับ
ครับเออใช่ไหม
แปดหนึ่ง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 แปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดนะ
หนึ่งแปดเจ็ด
โอ้ หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งค่ะพ่อ
มันได้ สองห้าศูนย์มีมีสองมีห้ามีศูนย์มีห้ามีแปด
อืม
อืม
เลขห้าตัว
มีสอง
มีห้ามีศูนย์
มีห้า มีสอง
มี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 ศูนย์มีห้ามีแปด
อื
สองศูนย์ห้าแปด
มครับ สองศูนย์ห้าแปด
ใน ห้าสองศูนย์
งวดนี้มี ห้า
สองศูนย์เอ้ย สองห้าศูนย์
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 อืม
นั่นกับศูนย์ห้าแปดนี่มันจะ
อืม
อืม
ไปไปตัวนี้
อืมครับ
ครับผม
ก็คือว่าเลขห้าตัวจะมีสองห้าศูนย์ห้าแปด
นั่นแหละ
ตรงนี้เลขห้าสองตัวใช่ไหมพ่อ
เลขห้าสองตัว
ไหนนะผมผมขอดูหน่อยครับพ่ออืมขออนุญาตดูเนาะ สองห้าศูนย์ห้าแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
สองห้าศูนย์ห้าแปดนะครับ
โอ้เลขงวดนี้มีห้าสองตัว
อืม
อื
อ๋ออันนี้อันนี้ตัดเลนง่ายอยู่เนาะค่ะพี่นิว
ม เออนี่แต่เล่นง่ายอยู่
นั่นแหละ
อืม
เลขน้อยนะครับท่านผู้ชม
อืม
นั่นแหละ
สองห้าสองแปดสองศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปดแค่นั้นเองเนาะค่ะพ่อ
ครับ
ครับ
ได้
อืม
อืมสองห้าศูนย์ห้าแปด โอ้แสดงว่างวดนี้เลขออกวันอาทิตย์เนาะพ่อเนาะ
นั่นเลย
คิดว่าอาจจะไม่หนีเบิ้ลหรือหาม
ไม่หนีไม่ไม่หนีบางที ห้าสองเอ้สองห้าศูนย์กลมๆมาก็ไม่รู้
สองห้าศูนย์ห้าแปด
อ๋อสองห้าศูนย์โก้งๆเลยนะพ่อเนาะ
นั่นเอง
ครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น
นี่ก็หามแล้วได้นี่
มีมีเลขหามพร้อมด้วยค่ะพ่อ
นี่ก็หามแล้ว
นะ
ห้าศูนย์ห้า
เออ
ห้าศูนย์ห้านี่หาม
เออห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้ากันเลย
แล้ว
อืม
อืมครับโอ้แสดง
เลขหาม
แสดงว่างวดนี้จะมีศูนย์แน่นอนเลยนะพ่อเนาะ
มีศูนย์ อาจจะมีศูนย์
กอดมันแห้งลงยากอด
ครับ
มันหวย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย
มันแห้งมันค่ะ
อืมครับเอาเอามาจากไหนพ่อ
เอาเอาในนี่แหละ
เสือกไปเด้อ
อืมนะครับ
มันออกไอ้ไอ้ เลขล่างสามแปด
สามแปดครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อเลขล่างมาทำ
อืม
เอาเลขล่างมาทำ
แล้วเลขเลขกลางมาทำด้วยใช่ไหมครับ
เอาเลขล่างมาทำไปได้เพราะ
ครับ
อืม
ไอ้อยากให้มัน ทุกทีไม่เอาเหล็กหลังทำก็ทำแต่ว่ามันมันมามันถือว่ามันได้มามันออกไอ้สองแปดเลยเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
ว่าถึงมาสองแปด
ครับผม
ครับ อืม
ตัวตัวไหนนะคะพ่อหนึ่ง
ไหน
หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้า
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ศูนย์
อืม ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งไอหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยแค่
อ่าหนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าหนึ่งครับผม
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งก็หาเลขหามนะ
ครับ
ลองเล่นหามสักทีด้วย
อืม หาม เพราะว่าเลขออกเสาร์อาทิตย์นี่เคยแต่ไม่มีหามเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม ครับ
เออนี่แหละ อันนี้ ทำมันมาสูงเลยสองห้าศูนย์ในรามไปหลายๆดี
อืม ครับ ครับพ่อ อืม ก็คือว่า
มันก็เคยมา
ครับพ่อ ก็คือว่าบางทีมันก็ออกใน ห้า ตัว บางทีมันก็ออกตัวที่เอา
เมนเอง
ถูก คุณพ่อเอาสูตรล่างมาทำ
ค่ะ แต่ว่าหันห้าศูนย์นี่บ่มาโดนแล้วเป็นศูนย์ห้าสองจั่งซี้ก็ได้แม่นบ่คะพ่อ
นั่นแหละได้ได้
แต่ว่าก็บ่แน่คือกันเนาะบัดเทื่อมางวดนี้
อืม
บางทีไม่เน่แล้วมันมา
<laughs> ค่ะ
ครับ
ก็มันมาของมันอย่างนั้นนะ
ครับ สมมุติมา ห้าสองห้า อย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ไม่เหลือหาต้องหามันก็ไปอย่างอื่นนั่นของมัน
ครับ
มาอยู่ในวงของมัน มันเคยเคยเตะรำมาแต่มันเคยแต่ศูนย์สองศูนย์ห้าสอง
ครับ
นี่มันจะมา
อืมศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
นี่เคยออก
อืม
ศูนย์ห้าสอง
นะพ่อเนาะ
จากขวามาซ้ายเนาะครับ
นั่นเลยแต่ขวามาสาย
อืมศูนย์ห้าศูนย์
แต่สายไปขวามันมันไอ ไอ เก้าหกสองนี่มันมา มันมา
มาซ้ายมาขวา
มาสายมาขวา
ครับผมแต่อันนี้ขวามาซ้าย
หัวมาสาย
นะครับ ให้เล่นศูนย์ห้าสองใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แม่ศูนย์ห้าสอง
ครับ ครับพ่อ อืม ครับ ถ้า ถ้าอย่างงี้นี่มันก็ไม่ถือว่าหลุดเนาะพ่อเนาะ
แม่นเลย
แต่ว่าไอ้ที่ว่ามันจะถูก สาม ตัวจัง ๆ นี่ ก็คือว่าสมมุติงวดนี้ยกตัวอย่างเนาะ หลุดเนาะพ่อเนาะ สมมุติ
แม่นเลย
งวดต่อไปนี่ก็ สาม ตัวเลยใช่ไหมพ่อ?
สามตัว
อ๋อค่ะ
มันเคยมาอย่างของมัน
อืม
ครับ เพราะว่ามันเคยมาอย่างงั้นเนาะ
แบบ
มันเคยมันมันเคยวิ่งวิ่งวิ่งตัวนี้เร็ว ตัวหนึ่งสองเร็วมันคือ
ค่ะ
มันมันมันกี่มาเลขสามตัวนะ
อืม
มันเข้าเข้ามา
อืม ครับ
แบบว่ากายเราเผลอแล้วก็มาสามตัวเนาะค่ะพ่อ
แม่นเลย
อืม
อืม
แต่เราไม่ได้ตามแล้ว
ไม่ได้ตาม
อืม
เออเราก็มันก็เผลอๆปุ๊บก็ออก
ครับ อืม ท่านผู้ชมก็อย่าประมาทนะครับผมเนาะ ไม่แน่เอฟ
เนี่ยนี่
ซี ท่านไหนพอ พอเห็นแบบ มัน งวดนี้มัน มันพลาดไปปั๊บ อาจจะเลิกติดตามพ่อ พอเวลาพ่อมาถูก สาม ตัวเดี๋ยวจะเสียดายนะพ่อเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าก็พลาดบ่น่าเกลียดเนาะค่ะพ่อ
อืม
แม่น
มายังมาในเลขห้าตัวอยู่เนาะค่ะ
แม่นเลย
เกือบถูกรางวัลที่ หนึ่ง พู้นน่ะพ่อ
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม ครับ
เราอยู่ในกลุ่มนาด้วยกันด้วยเลยหนึ่งแปดเจ็ดเนาะ
อยู่คุณนา แม่นเลย
ครับ
ครับ
อืม เพราะว่า เอฟ ซี นี่ยังมั่นใจในแนวทางของคุณพ่ออยู่ เพราะว่าเขาดูเนี่ย
อืม
ก็คือว่าของจริงนะพ่อเนาะ
แม่นเลย
อืม
เออแม่นจริงอะ แต่ว่ามันออกไม่ตรงตำแหน่งนะครับ
มันไอ้พิษตำแหน่งของมัน
ครับงวดก่อนก็เข้ามาทั้งสามตัวเนาะ
อุสโกนก็สามตัวก็
แต่ว่ามันเรียงตัวพิษเฉยๆเนาะ
เรียงตัวพิษ
ครับผม
อืมครับ
ไอ้มันออก
เรียงตัวพิษมันเคลื่อน
ไอ้หลังนั้นมันก็มันได้ หกหกสองมันหกมีสี่ตัวมันก็มันก็ออกหกหกสองเลย
อ
ออกแต่สายื
ม
สายมาขวา
ครับ
อืม ครับ
ไอ้ขวาไอ้ขวาไปสาย
ครับ
อืม
ที่นี่ยังไงไอ้ หก อะไร เก้าหกสอง
ครับ
กับหกส่วนจาก
เก้าหกสองเลยมันมันเอาเอา
ซ้ายมาขวา
สายไอ้สายมาขัว
หลังมานาก็คือครับหลังมานา
ในหลังมาหนาแค่นี้
อืมเพราะว่า
เออนามาหลังอันนั้นต้องหลังมานานา
มันมาไอ้ไอ้หกศูนย์หกก็มากลงมานั่นนี่
ใช่
อืม
เก้าหกสองก็มาตรงๆเลยเนาะ
หลงหลงหลงหมดเลยนะหกสองไอ้เก่า
ทำไมงวดนี้มันไปออกผิดตำแหน่งนะพ่อเนาะ
มันพลิกตำแหน่งไปอยู่สามตัวหน้า
พิตำแหน่งเฉยๆนะ
อืมครับผิดตำแหน่งเฉยๆอ้าวไม่เป็นไร
เขาก็เข้ากันหลายหลายชุดเนาะลูกปิงปองเนาะครับ
เมนเลยโอ้ยหลาย
อืม
หลายลูกเนาะ
หลายลูกนะ
อืมครับ
เป็นร้อยต้องร้อยลูกมันจะมันเข่ามาตอนไหนเนาะ
<laughs> แต่ก็เข้ามาด้วยครับอยู่ในกลุ่มหนาเลยหนึ่ง
อืม
คือว่ามันเข่ามาไอ้เองทำมันเข่ามานี่ก็บุญแล้วเนาะ
เจ็ดแปด
ครับครับพ่อ
ใช่ครับ
มันก็มันต้องซบของของเห็นจักวันที่ไหนเลย
เกือบเข้ารางวัลที่หนึ่ง
มันต้องมันต้องมีซบจนได้แหละเนาะ
ครับ
เมนซบตัวได้
พ่อเนาะสามตัวจนได้น่ะเพราะว่าดูจากลาดเรามันพยายามจะออกนะพ่อ
เมนเลย
ใช่
พยายามจะออกนะแต่ไปอยู่ข้างหน้า
อยู่ตรงหน้า
ไปอยู่ข้างหน้ามันเข้ามาสามตัวตรงเลย
อืม ครับครับ
ถามตัวของ
อืมธรรมดาเนาะพ่อเนาะแนวทาง
อืม ถือว่าแม่นถือว่าแม่น
เมนแล้ว
ยอมรับอยู่ว่าแม่น
ครับ แนวทางมันก็มีเคลื่อนเป็นธรรมดา
มันไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้เลขรางวัลมันออกไอ้สองแปดสองแปดมันหลายเพราะไม่ไม่มาดอกว่าสองแปดนี่ว่ะจดไปถูกถูกรางวัลเนาะ
อืม
ไม่มาดอกว่าสองแปดนี่ว่ะ
ครับ
ครับ
อืมเป็นเป็นเพราะว่า คุณพ่อได้กดในขั้นตอนในการคำนวณผิดไหมพ่อมันเลยทำให้เลขเคลื่อนงี้เป็นไปได้ไหมครับ
จักเรียกเออมัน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 ไม่เคยนะ
ไม่เคยเนาะ
อืมมันก็ไม่เคยกด
ไม่ไม่เคย
ปกติก็คำนวณอย่างงี้เนาะ
ผิดหรอกเนาะ
คำนวณอย่างนี้เลย
อืม มันอาจจะเคลื่อนเพราะว่าสูตรคำนวณมันก็อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะทุกงวดนะพ่อเนาะ
เมนมันมัน บางทีมัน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 ก็มาด้วยกัน
ครับ
บางที ไอ้เลขนี่มันบางทีก็เอา เอาเอาเลนเลนเลนตัวห้าไปค่าไปคูณก็มี
อืม
ครับ
ครับ
มันมันมันตัว
จากห้าไปหารเป็นไปคูณใช่ไหมครับ
เอาห้าไปคูณ
อืม
อืมครับ
แต่ก็ได้ไอ้ไอ้สี่สี่แล้วห้าคูณว่าสองสองศูนย์
อืม
อืมครับอ๋อมันได้สองสองศูนย์
แล้วเดี๋ยวมันมา นั่นนี่
ครับ
พอออกสองสองสองศูนย์สองสองหนึ่ง
อืม
อืมครับ
ก็ตายเพียงสามตัว
ครับ
มันก็ยังวิดไปแต้มหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออติดเขตเต็มเดี๋ยวเออศูนย์ศูนย์แทนหนึ่งทั้งนั้นแหละ
เออศูนย์แต้ม
ครับ
หนึ่งแทนศูนย์
หนึ่งเนาะ ครับ
คืออย่างเป็ดแทนสามสามแทนแปดนี่แหละ
อืม
ครับ
มันออกเทแทนกันได้
หกแทนเก้าอย่างเงี้ย
อืมครับ สมมุติถ้าเกิดว่าสูตรคุณพ่อนี่รู้สึกว่าจะชอบเป็นแบบเลขหามเลขเบิ้ลงี้สูตรสูตรคุณพ่อจะแม่นมาก
เมน
ถ้าเกิดว่ามาหามมาเบิ้ลนี่ตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ตรงๆเลยแหละ
อืม ตะกี้นี่ก็
มันมามันมันเบิ่นเองเอาเหล็กเหล็กบนไปทำแต่แต่เองแล้วมันหนึ่งตัวตัวห้า
ครับ
ครับอืม
อืมครับก็คือ
หนึ่งตัวห้ามันมันมันจะ
จะอ๋อ
เข่าของมันเอง
จะคูณก็ได้จะหารก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเข้าโดยการหารใช่ไหมครับ
ในคูณ คูณแล้วก็คูณแล้วก็หารส่วนใหญ่คูณแล้วก็หาร
อ่า ครับ
อืมครับ ก็คือว่าเนาะอืม
นี่เลยบางทีว่าเขาคูณคูณมาสองทีที่มามาทีหลังมาก็คูณหารนี่มันจะมาอย่างนี้เลยของมัน
อืมครับ
มันถึงตามตามรอยตามไอ้นั่นมันนะ
ครับ
มัน มันมามาสองนั่นแล้วมันก็ มันลบหารคูณไปเลยมัน มันมาเวลาอยู่ผมมาเขามาหารคูณมาหารเลย
อืมครับ
มันมาเขาของมัน
อืม
อืมครับ
มันเคยสังเกตมันอะ
ครับผม
เปิดจดไว้เก็บบอกก็ตั้งแต่ปีโอ้ปีไหนแต่ปีไหน
อืมครับ
หัวลายจดออก
อือฮึ
ทุกทุกอันเลยเลย
อืมครับ ระหว่างที่พ่อเอาเอามาทำเนี่ย ตัวที่มันได้หนึ่งเก้าหนึ่งนี่คือคุณพ่อเอาเลขล่าง
เล็ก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 บน
มาคูณ เลขเลขบนมาคูณ
เล็กบนมาคูณ
ได้หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมพ่อ
แต่ว่าเอาเอาพิษตัว มันถ้าเอาเอาพิษไอไอไอเล็กพอสอ
อืม
อ๋อครับ
ถ้าเอาเอาพศคูณมันก็มันก็มาอีกเจ็ดหนึ่งแปดนะ
อืม
มันมาคูณ
อืมครับ
ที่นี่เอาเอาหามาคูณมันมาเหล็กหลางมาสามตัวกลงเลย
ครับ
อืม
มันเป็นยังไง
ครับ ครับ
อืมครับ
เอามันเอาไอ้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 หามาคูณมันก็มาได้สองสองศูนย์เนาะ
อืม ครับ
อืมครับ อืมก็คือว่าเลข
ไอ้ ที่ก่อนก็ไอ้หามาคูณก็ใส่สี่สี่เลยคือกันเลย
อ๋อครับ
อืม
แต่ว่าไอ้แมวที่รู้ว่ามันออกตอนนั้นมาเลยมันเคยออกมา
อืมครับ
อืมครับครับ ก็คือว่า
แต่สี่สี่มันก็มาตรงตรงหกสี่สี่มา
ครับ
ครับผม
แต่เอาสองตัวหลังสี่สี่เนี่ยก็ตายได้คือกัน
อืม
อืมครับ ก็คือของคุณพ่อนี่จะมีทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่างที่เอามาคูณ
นั่นแหละ
แนวทางก็เลยจะออกมามีเลขห้าตัวก็เลขสามตัวใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละสามตัวสามตัวตัว
อืมอันที่
อันนี้เพิ่งแต่เห็น หาเห็นสองวัดนี่แหละ
ครับ
ไอ้เลข เลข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 บนเนี่ยเอาคูณเนี่ย
อืมครับ
ครับ
เคยมาสองตัวตรงนั้นมีแต่เอาพศ
ครับอืมที่
เห็นเห็นมาสองวัดนี่แหละ
ครับพ่อ
บางทีก็ตีเปลี่ยน
ครับ อืมที่ที่คุณพ่อคำนวณได้หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคือว่าเอาเอาเลขไหนมาคูณพ่อเลขบนหรือเลขล่าง
เอาเลขเลขล่าง
อ๋อเอาเลขล่างมาคูณเนาะ
เลขล่างมาคูณ
ได้หนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าเลขห้าตัวนี่คือเอาเลขบนมาคูณ
นั่นแหละ
ได้เลขห้าตัว
นะฮะว่า
อืม
อืมครับแต่ว่าแม่นของพ่อนะหนึ่งสองมันก็ยังอยู่บนหนึ่งเจ็ดแปดก็อยู่บนเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละอยู่บน
มันเป็นเลขบนนะครับ อืม
มันอยู่ในกรอบเลยเนาะ
ครับ ยังไงก็ยังอยู่ยังอยู่ในกรอบก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยยังติดตามกันไปก่อนนะพ่อเนาะเพราะว่าดูจากแค่นี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วว่าของคุณพ่อเนี่ยของแท้นะครับแม่นจริง
นั่นแหละ
แม่นจริงครับยอมรับ
นะครับแต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะพ่อเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
มันแค่สลับที่ตำแหน่งกันเฉยๆเนาะครับ
อืมครับ
มันจะตำแหน่งกัน
ครับเพราะว่าเขาก็ขยับลูกเป็นปองเอ้ยลูกปิงปองหลายรอบ
ครับ อืม
<laughs> ครับ
อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะพ่อเนาะ
อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ
แม่เลย
เดี๋ยวมันเป้งมาจะเสียดาย
แม่นเรื่อง
ครับ
สิ่งที่ได้
อืมมันต้องมีมันต้องมีวันที่มันโกงๆสักงวดนี่แหละพ่อ
ถ้า ถ้าไม่เคยเห็นก็ไม่อยากบอกหรอกนี่มันเคยเห็นนะ
อืม ครับ
อืมมันออกจริงนะพ่อเนาะ
มันออกจริงๆแล้วมันมันเปลี่ยนไปอย่างงวดหนึ่งสองงวดมันก็มาคืนของมันนะ
อืม
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
มันมันไม่เคยพิษถึงสองงวดอะเนาะงวดเดียวเต็มที่
ในงวดเดียวก็สองงวดแค่นี้แหละ
อืม
แต่ผมชอบสองศูนย์นะ มันอาจจะลดแต้มอะจะเอาสอง
นี่นะ
อืม
หนึ่งเป็นสองศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
อาจจะห้าสองศูนย์นี่นะ
หาสอง
ห้าศูนย์สองนี่นะ
นี่หาศูนย์ศูนย์ศูนย์หาสองนี่
ครับ ศูนย์ครับ
อืมสงสัยจะมีศูนย์เนาะพ่องวดนี้เนาะ
ศูนย์ห้า
จักจะมีศูนย์
ชอบผมชอบสองศูนย์
นี่แหละ
อืม ไปโอเคเนาะเดี๋ยวต่องวดให้ท่านผู้ชมก่อนเอาให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ค่ะ
แน่เลยแน่นี่
พ่อเนาะ
แต่ว่าอั่น
อืม
ภายในห้าตัวนี้ท่านผู้ชมเอาไปจับเองก็ได้เนาะค่ะพ่อ
ใช่เลย
ไปไปตัดเอาก็ได้เนาะค่ะ เป็นสองตัวก็ได้
ไปตัดเอาก็ได้เดี๋ยวตัดเอาสังเกตเอานอน
ค่ะ
นอนฝันดูเบิ่งก็ได้
อืม ครับ
จ้ะ
อืม
<laughs>
ห้าตัวนี่ก็เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะพ่อตะกี้เนี่ย
เอ๊ะเมียนเลย
อืม เพราะว่าในในรางวัลที่หนึ่งนะมันมีมันมีสองตัวซ้ำกันมันก็เลยมีเลขแค่ห้าตัว
เมียนหาตัว
อืม
หนึ่งอันเจ็ดแปดสองสองหนึ่งนะพ่อเนาะ
เมียน
ลองเปลี่ยนจากเลขสองเป็นเลขสี่เรียบร้อย
บางบางทีมันก็มาหกตัวคือกัน
<laughs> อืมบางทีก็คำนวณได้หกตัวนี่พ่อ
บางทีหกตัว
อืม
อ๋อครับ
คำนวณบางทีก็ได้หกตัวบางทีก็ได้ห้าตัวบางทีก็ได้สามตัว
อืมครับพ่อ
เอออยู่แต่มันไม่แน่เนอะ
ครับ
ครับครับ อืมเนาะยังไงก็เดินตามกันไปอีกสักนิดนะพ่อเนาะ
แม่นแล้วเดินกันไปจักนิดดู
ขอให้คุณพ่อได้แก้ตัวนะงวดนี้สามตัวนะพ่อเนาะ ครับแก้ตัวงวดนี้
ว่าอยากเกตัวกิน
ครับ
บอกเขาพิษก็แม่เขาเสียเงินตั้งหลายที่น้องเวียดนากันเอง
อืมครับ
ครับ
อืมแต่ว่าก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจพ่อเนาะ
เนี่ยแหละ
นะครับเพราะว่า ต้องมีต้องได้คืนสักงวดเลยนะพ่อเนาะ
ต้องต้องได้คืนสักงวด
ต้องต้องได้คืนได้คืนที่ได้ได้
อืมต้องได้คืนนะครับผมเนาะ
นี่แน่ใจเลยว่าที่ต้องได้คืน
ครับพ่อ
ครับ
อืมครับอ๋อโอเค
อย่าเพิ่งหนีกันเนาะพอเนาะ
ยังจะเพิ่มหนีกัน
ครับผมอย่าเพิ่งหนี
โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อกลิ้งมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางขอบคุณครับ
นะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
ครับ
ะ ขอบคุณค่ะพ่อ
รับ
แต่ฝันในวันนั้นนะฝันว่าช้างหน่วยสามตัววิ่งมาหา
ฝันว่าอะไรนะพ่อ
เดี๋ยวนะครับ
โอ้
อ๋อ
แป๊บนึง
ยสามเปียดสามเก้า
ครับ
เออ
อ๋อฝันวัน
ค่ะ
ไปวันที่โทรไปบอกแล้วฝันว่าทางทางหน่วยสามตัววิ่งมาหา
ไหน
อืมฝันว่า
เนี่ย
อ๋อ
ช้างน้อยสามตัววิ่งมาหา
เออก็สามเปียดสามเก้าสามเปียดสามเก้า
เออ สามแปดสามเก้าเนาะ
นี่
ฝันวันไหนพ่อ
ฝันวันได้จักสองวันเออเลยเลยโอ้ได้สองวัน
ก่อนหวยจะออก อืมก่อนเลขจะออกสองวัน
อืม
เออสองวัน
อ๋อไม่ได้โทรหาแล้วพ่อเนาะ
อืม
ไม่โทรหาแล้วเลยนึกนึกก็
<laughs> ไม่เป็นไรเนาะค่ะ
นั่นก็
อืมครับ
ยีเราความฝันให้ฟังยีอาจจะตีถูกก็ไม่รู้
อืมครับ
อืมครับ
เดี๋ยวให้พ่อเอาชุดนี้ไปเสี่ยงเบิ่งบัดเทื่อฝันดีอีกเนาะค่ะ
ครับ
เลย
ครับครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
เลย
อืมช่างมันเถอะพ่อออกไปแล้วเนาะเสียดาย
ใช่เลยที่ได้
เสียดาย
ค่ะ
ครับ ฝันดีอีกเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับขอบคุณพ่อกลิ้งมากๆ
ค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วนะคะสำหรับเลขห้าตัวนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขห้าตัวนะคะท่านผู้ชม วันนี้ได้มาให้ต่อทันทีนะคะสองห้าศูนย์ ศูนย์ห้าแปดนะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ไปจับเอาเองก็ได้นะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะฝากตามโค้งสุดท้ายตัวเน้นของพ่อกลิ้งด้วยนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ฝันตอนไหนก็โทรมาบอกผมก็ได้เดี๋ยวจะมาอยู่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
มีเบอร์ผมอยู่เนาะ